สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ออกตัวแรงมากครับ <laughs> เมกา ซีรีส์500โอ้ สี่ค่ายพี่น้องมองเห็นเลย ฮิตาชิอยู่ข้างบนครับแล้วก็ข้างบนนู่นเป็นโกเบโก้ 5G ครับโกเบโก้นี่ XM ครับ พิตโมแล้วก็วอนโว สุเดก้าครับ หลบมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าร้อนมากแล้วก็ฝุ่นครับ โอ้โห สวยครับสวย ตรงนี้เขียนว่าเฮ้ย360อ่ะ เป็นไปได้ป่ะ ไม่แน่ใจครับเครื่องเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวดูทางขึ้นตรงนี้ชัน โอ้ยน้ำใสมากพี่น้อง อยากจะลงไปอาบครับ เขียนว่า36บอก จับ โอ้หลบพี่หลงก่อน อันตรายครับ โอ้ดูถังน้ำมัน <laughs> โอ้ทะเบียนปราจีน ถือว่าสุดยอดครับ ลงมาชีก่อน3ยี่นะครับคันนี้ แต่งสวยอยู่ครับ ตั้งลำรอสักพัก เอา เดี๋ยวเราไปดูคุณทวดกันดีกว่า คุณทวดมาแล้วครับ ถือว่าเก๋าที่สุดในบ่อครับ ไปเลยลูกเพ่ โอ้ อยู่ว่าได้ยองมาได้ด้วยเหยียบอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย เบิดซ้ำนั่นแหละ เหยียบกระจาย เอาวันโวจะเอายังไงครับ เดี๋ยวผมรอให้ดูรถดำนะครับรถดำขึ้น ฟุโซมาแล้วครับฟุโซตาหวาน จัดเต็มสูบครับ ไปแล้วครับ โอ้ สุดจัดครับสุดจัด ผ่านครับผ่าน เอา จอดดีๆเด้อจอดดีๆเด้อ320ครับ โอเค นี่ก็วันโวตัวท็อปครับ ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ ติดกันเป็นแถวแล้วครับ อ้าวคุณปู โอ้ คุณทวดเอาคุณทวดไปแล้ว จัดจริงๆครับ วันโว EC210D ในโบก็จะมีพี่หลง มีปีกนกมีเดก้านะครับแล้วก็มีซีรีส์500เก็บงานนะครับเก็บงาน อีกหน่อยเสร็จครับ อ่ะ ราชาบอดินออกตัวมาแล้วครับ อดีตเคยแรงอดีตเคยดังครับ ปัจจุบันก็ยังเก๋าอยู่ เอา เหยียบเลยลูกเพ่ ไปแล้วครับพี่หลง โอ้ สุดจัดครับ โอ้ 15 คิวอยู่ไหมนะ 320 ยังอยู่ครับ ตั้งลำสู้ อ้าว ตาหวานครับ โอ้ 26 เลยนี่ 26 เลยนี่ บ่ธรรมดา 320 ครับ สบายสบาย รถดำเจองานคิวบ่อใหญ่ๆ อย่างนี้ 10 ล้อเนี่ยจะได้เปรียบ 6 ล้อครับ แบกได้ถึง 14 15 16 คิวนะครับ งานก็จะออกไว ตังค์ก็จะได้เยอะครับ ถ้า 6 ล้อก็จะแบกได้แค่ 4 คิวครับนะ 4 คิว 5 คิวเต็มที่ วอลโว่ให้จัดเต็มจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห สติ๊กเกอร์ต้อง 10 กว่าใบครับ เดี๋ยวดูคันแต่งซิ่งแต่งสวยหน่อย เอา จัดเต็มเลยลูกพี่ โอ้ แรงดีครับ แรงดี เฟืองท้ายใหญ่ ผ่านครับ โอ้โห คันนี้ยังไม่มีสติ๊กเกอร์ เอา เดี๋ยวตรวจเช็คใบขับขี่ก่อนครับ เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย ดูเนี่ย เฮ้ย โอ้ อันตรายครับ เกือบ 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 โอ้ หวุดหวิดพี่น้อง เกือบตำกันเมื่อกี้ เอาพี่หลงครับพี่หลง เยี่ยมเลย โอเคครับ ผ่าน โอ้ เกือบได้ดูช็อตเด็ดถ้าเสยกันเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย เสยดากนี่เรียบร้อยเลย เสียกันเป็นแสนนะครับ <laughs> ให้ตัวเล็กขับอ่ะ เวลาหมด หมดเวลาแล้วครับ เออ <laughs> มีเสียวครับ มีเสียว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ